ไม่รังเกียจอาจจะ ส่งเสริมการผูกขาดด้วยซ้ำ เสร็จแล้วก็แจก คนจน ก็มีอยู่สองอย่างนั่นนะครับที่ที่จะทำให้ระบบมันเดินต่อไปได้ให้มันเอื้อต่อไปได้ ก็คือทำให้มันจนแล้วก็แจก ก็จบ แล้วก็ตอกย้ำระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทย เพราะชาวบ้านชอบอยู่แล้วที่จะได้รับการแจกการแถม ชาวบ้าน อยากจะให้นายช่วยในระบบอุปถัมภ์ของไทยแต่เดิม ก็ไปตอกย้ำระบบอุปถัมภ์แทนที่จะให้คนพึ่งตัวเองพยายามที่จะต่อสู้เพื่อพึ่งตัวเอง แต่ได้รับของแจกของแถมชอบ จึงมีรูปแบบการแจกการแถมการช่วยเต็มไปหมดเลย ก็ไม่ต้องพูดอีกว่าอะไรบ้าง ไม่ต้องยกตัวอย่างคนละหมื่นไม่ต้องยกตัวอย่างไอ้นู่นไอ้นี่ ผมว่าในในแวดวงตรงนี้เราเราเข้าใจกันดีอยู่แล้ว จบไหมครับประเทศ